เยอะคือตลาดนัดแต่ละนัดนี่แทบ แทบไม่เหลือเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม แล้วก็ทำให้คนที่เขาที่จะส่งออกด้วย เขาก็ ต้องซื้อเก็บไว้แล้วก็ซื้อเอาไปขุนด้วยอะไรเงี้ยมันมันก็ทำให้
อ๋อครับผม
ตลาดมันดีขึ้น
คือสภาพของตลาดบ้านเราเนี่ยขายวัวดีขึ้น
ครับ ใช่
แล้วมีคนมาซื้อวัวเยอะ
ใช่
อ๋อ
แต่เมื่อก่อน อ่า ก็มีการคุมแม่พันธุ์ ไม่ว่าวัวหรือควายห้ามส่งออกเนาะ
ครับ
เอ่อมามามาช่วงเดือนที่แล้วเห็นว่าผ่อนผ่อนผันให้ส่งออกได้ มันก็ทำให้จุดนี้ อ่าวัวมันมันก็
ส่งออกเยอะขึ้น
เอ่อเอ่อส่งออกได้เยอะขึ้นแล้วก็ไม่ต้องติดข้อจำกัดไอ้เรื่องแม่พันธุ์เรื่อง
ครับผม
อืม
ฝากรัฐบาลแล้วกันเนาะ
ครับฝากรัฐบาลฝากถึงรัฐบาลแล้วกันให้เห็นความสำคัญของชาวบ้านบ้างนะครับ อืม อย่างเช่นวัวที่จะนำเข้าเนี่ยควรระงับได้ก็ระงับ นะครับ เพราะว่ามันก็ อย่างว่าแหละเนาะมันก็มาแย่งตลาดของไทยอ่า
ตลาด ครับผม
วัวไทยก็เยอะอยู่แล้ว
ทำไมเราไม่ใช้วัวไทยเนาะ
<laughs> เออเราทำไมเราไม่ใช้วัวไทยวัวไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณภาพเนาะ
ครับผม
เออวัวไทยก็ถูกพัฒนามาจากสายยุโรปสายอเมริกาเนาะเออในวัวไทยเป็นลูกผสมวัวไทยไม่ใช่เป็นสายพันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
มันก็ถือว่าคุณภาพโอเคอยู่
ใช่ครับ อืม
คืออย่างน้อยให้ราคาดีกว่านี้นิดนึงอ่ะนี่มันถูกเกินนะครับ
ครับผม มันถูกกว่า เห็นว่าล่าสุดนี่วัวไทยกำลังจะมีราคาเหรอครับหมออ้วน
ครับก็ไอ ไอประเทศจีนประเทศเวียดนามก็เริ่ม ขึ้นมาซื้อแล้ว <laughs> อ่าทีนี้ปัญหาว่าไอ้วัวเรานี่มันเยอะเนาะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ทั้งประเทศมันเก้าล้านกว่าตัวนะครับที่ที่ต้องการขาย
อืม
ตามตามข้อมูลติตินะ
ครับ
ทีนี้เออคือไม่ว่าอะไรก็ช่างไอ้วัวมันมันเยอะเนาะอ่าปริมาณกับ กับความต้องการมันมัน มันมันต่างกันนะความต้องการมันน้อยอ่ะ demand กับ supply เนาะมันมันมันต่างกันมันมันก็ทำให้วัวนั้นถูกลงนะครับ ทีนี้ ไม่พออีก <laughs> มีวัว นำเข้าจากต่างประเทศอีก มันก็ ทำให้วัวเราเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งแต่ราคามันก็ยิ่งแต่แย่ลงอีกนะครับ
คือเราไม่มีที่ขาย
ไม่มีที่ขาย
อ๋อ
เขามาแย่งตลาดอ่ะเหมือนว่าเขามาแย่งตลาดเราอีก
ครับผม
นั่นแหละ
คือตอนนี้วัวไทยกำลังจะมีราคาขึ้น
ใช่
ใช้คำพูดนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ได้
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็ ก็คือ เมื่อก่อน คนจีนกับอ่าเวียดนามเขาไม่ค่อยมาซื้อเนาะคนเขมรเนาะ
ครับผม
อ่ามาช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยก็ ก็ได้ข่าวว่าซื้อเยอะมาขึ้นมาซื้อเยอะคือตลาดนัดแต่ละนัดนี่แทบ แทบไม่เหลือเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม แล้วก็ทำให้คนที่เขาที่จะส่งออกด้วยเขาก็ ต้องซื้อเก็บไว้แล้วก็ซื้อเอาไปขุนด้วยอะไรเงี้ยมันมันก็ทำให้
อ๋อครับผม
ตลาดมันดีขึ้น
คือสภาพของตลาดบ้านเราเนี่ยขายวัวดีขึ้น
ครับ ใช่
แล้วมีคนมาซื้อวัวเยอะ
ใช่
อ๋อ
แต่เมื่อก่อน อ่า ก็มีการคุมแม่พันธุ์ ไม่ว่าวัวหรือควายห้ามส่งออกเนาะ
ครับ
เอ่อมามามาช่วงเดือนที่แล้วเห็นว่าผ่อนผ่อนผันให้ส่งออกได้ มันก็ทำให้จุดนี้ อ่าวัวมันมันก็
ส่งออกเยอะขึ้น
เอ่อเอ่อส่งออกได้เยอะขึ้นแล้วก็ไม่ต้องติดข้อจำกัดไอ้เรื่องแม่พันธุ์เรื่องอะไรที่ที่กลัวว่าวัวมันจะ วัวมันจะ เอ่อขาดในประเทศไทยนะครับอ่านั่นแหละคือจุดแต่ก่อนนะ
ครับ อ๋อ ที่เขาบล็อกไว้
ก็บล็อกไว้ก็คือแม่พันธุ์ห้ามส่งออกเนาะเมื่อก่อนนะอ่า
อืม ครับผม
ก็เห็นว่าช่วงเดือนที่แล้วก็ผ่อนผันอยู่นะครับ
ครับผม
แต่มาติดข้อจำกัด ไอ้ตรงที่ว่าไอ้ให้ วัวประเทศอื่นเข้ามาแย่งตลาดเรานี่แหละมันมันมันก็ คือวัวทางนู้นจะถูกกว่าเราอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าวัววัว
วัวต่างประเทศอ่าถูกต้อง ถูกต้อง
วัว
ถูกต้อง
คือประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละไม่ใช่ไกลแล้วอื่นหรอกครับเพราะเขาต้องการขายเขาก็ขายถูกนะครับเพราะว่า
ครับผม อ๋อ
วัวเขาเป็นวัวที่เรียกว่าไม่ค่อยมีคุณภาพอะครับเป็นวัวเป็นวัวที่ที่เขาเลี้ยงแบบกินแบบธรรมชาติแล้วเขา
อืม ไม่มีต้นทุน
ปล่อยเออไม่มีต้นทุนต้นทุนต่ำ
ครับผม
แต่ปัญหาก็คือว่าเขาเขานำเข้ามานี่ ปัญหาก็คือโรคที่จะตามมาด้วยโรคที่ติดต่อมากับวัวอ่านั่นแหละ
ครับ ครับผม
ปัญหาหนึ่งนะครับ
พอเข้ามาเสร็จแล้วนี่อาจจะทำให้วัวไทยเป็นโรคได้ด้วย
<laughs> เออ เออเป็นโรคได้ด้วย <laughs> ติดโรคจาก
และที่สำคัญคือจะทำให้วัวไทยราคาถูกลงด้วย
ราคาถูกลงด้วย
ตอนนี้กำลังจะลืมปลาลืมตาอ้าปากได้
เออกำลังจะดีขึ้นแล้วเออครับสาเหตุ
อ๋อ ครับผมตอนนี้เรากำลังจะปล่อยวัวเราได้แต่ตอนนี้เรากำลังจะวัวโดนวัวคนอื่นปล่อยทับวัวเราอ๋อ
อืม ใช่ ใช่ <laughs> เออก็ใช่นั่นแหละ
อุ้ยสงสารเกษตรกรนะ
คือจริงๆเขาส่งโดยตรงตรงอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งมันมันต้องมาปรับสภาพในประเทศไทยก่อนไงวัวเขานะเพราะว่าวัวเขามันมันมันผ่านมาตรฐาน ไม่ได้เหมือนเราครับ
ครับผม
ทีนี้เขาบอกว่าไอ้วัวพม่าเนี่ยพอพอมาเข้าเคียงแล้วเอ่อมันมันมันจะ มันจะดีกว่าวัวไทยผมว่าไม่ใช่หรอกก็คือ เป็นข้ออ้างมากกว่า คือในเรื่องส่วนต่างเรื่องราคามากกว่าเพราะว่าราคามันจะถูกกว่าเราอะเนาะจริงๆเออตัวประเด็น
อืม ราคาคือตัวประเด็นหลักเลย ครับผม ถ้ามาติว่าวัวไทยคุณภาพไม่ดีไม่ได้
ไม่ใช่ผมไม่เชื่อหรอก
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันครับ อืม คือติติได้ที่ราคานี่แหละ
ครับปัญหาก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
แต่เขาก็ควรที่จะช่วยคนไทยนะ
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ครับ ก็ดูอะไรอย่างเช่นดูนี่นี่ในฟาร์มเนี่ยแต่ละตัวนี่ในประเทศไทยมันมีที่ไหนน้อยมากเลย ก็มีเกือบทุกบ้านนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าปัญหา
ตอนนี้ราคาถูกจริง
คือไม่เคยถูกขนาดนี้มาก่อนนะครับ ถ้าปกติมันก็จะเป็นช่วงเวลาของมันมันก็ปรับตัวขึ้น
ๆ ครับผม
เออมันก็ประมาณปีสองปีอันนี้มัน มันมันนานเกินนะครับ
ผมว่าตอนนี้กำลังจะฟื้นนะ
เพราะปกติ เออผมผมก็ดูดูสถานการณ์แล้วกำลังจะฟื้นขึ้นอยู่นะแต่
ถูกต้องไหม
แต่ก็มามาเจอปัญหาตรงนี้อีกไม่รู้ว่ามันจะลงไปอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ๋อ โอ้วัวเยอะเลยนะครับนี่
ครับครับ
ยังไม่ได้ขายเลย
ยังครับ
กำลังจะได้ขายใช่ไหมครับหรือว่าไง
ก็คือใจจริงก็อยากดูราคาก่อนนั่นแหละ ก็ยังมีข้างในอยู่อีกนะครับเอ่อที่
อ๋อ
ก็คือหลายคนอ่ะ ที่ต้องการที่จะ ก็คือหนึ่งบางทีก็ช่วงนี้เนาะ
ครับผม
ใช้หนี้ธกสบ้าง เอ่อลูกเปิดเทอมเนาะ
ครับถูกต้องครับ
ก็ได้วัวนี่แหละเป็น ส่วนที่ช่วย support ในเรื่องตรงนี้เกษตรกรเราอะเนาะ
ครับผม อืม
<laughs> ถ้าวัวราคาถูกงี้ขาย มันก็
ไม่ได้อะไรเนาะ
ไม่ได้อะไร อ่า ปัญหา
ครับผม
อืม
ฝากรัฐบาลแล้วกันเนาะ
ครับฝากรัฐบาลฝากถึงรัฐบาลแล้วกันให้เห็นเอ่อความสำคัญของชาวบ้านบ้างนะครับ อืม อย่างเช่นวัวที่จะนำเข้าเนี่ยควรระงับได้ก็ระงับ นะครับ เพราะว่ามันก็ อย่างว่าแหละเนาะมันก็มาแย่งตลาดของไทยอ่า
ตลาด ครับผม
วัวไทยก็เยอะอยู่แล้ว
ทำไมเราไม่ใช้วัวไทยเนาะ
<laughs> เออเราทำไมเราไม่ใช้วัวไทยวัวไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณภาพเนาะ
ครับผม
เออวัวไทยก็ถูกพัฒนามาจากสายยุโรปสายอเมริกาเนาะเออในวัวไทยเป็นลูกผสมวัวไทยไม่ใช่เป็นสายพันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
มันก็ถือว่าคุณภาพโอเคอยู่
ใช่ครับอืม
คืออย่างน้อยให้ราคามันดีกว่านี้นิดนึงอ่ะนี่มันถูกเกินนะครับ
ครับผม มันถูกกว่าสัตว์หลายๆอย่างเลยนะ
ใช่
วัวเนี่ย
ครับเมื่อก่อนมันราคาดีอยู่แล้ว
ทั้ง
แต่ว่าเนี่ยมาถูกลงเนี่ยมันก็เลย
ทั้งที่ระยะเวลาไม่เท่ากันนะเลี้ยงสัตว์แต่ละอย่างนะแต่วัวนี่โอ้โหผู้ชมครับราคาเหมือนเททิ้งเลยเนาะ
ใช่ครับ มันใช้เวลานานไงครับกว่าจะได้นี่ก็ปีกว่าปีสองปีเงี้ยครับ
อืม หนึ่งตัวนี่เท่าที่หมออ้วนเลี้ยงนี่ใช้เวลานานไหมครับ
ปกติ
ลงทุนเนี่ย
ปกติเมื่อก่อนนะสมัยที่ที่วัวราคาดีก็ปีหนึ่งเราก็สามารถขายหรือว่าเจ็ดแปดเดือน มันก็ขายได้แล้ว ในราคา อย่างน้อยก็สองหมื่นอย่างเงี้ยมันก่อนก็อยู่ได้เลย
ครับผม ทำไมเมื่อก่อนมันได้สองหมื่นนะ
แค่นั้นแหละก็คือ <laughs> ความต้องการของตลาด
อ๋อ ตอนนี้ทิศทางตลาดจะดีขึ้นดันมีตลาดเมืองนอกเข้ามาทับอีก
<laughs> นั่นแหละ
อ๋อทุกเกษตรกรเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ครับผมโอ้แย่นะผู้ชมครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะ สำหรับคนที่เลี้ยงแบบลงทุนนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ใช่
ของคุณหมอลงทุนอะไรบ้างครับนี่
เออผมส่วนมากก็ลงทุนแรงครับเพราะมีแปลงหญ้าแปลงหญ้าก็ปลูกแล้วก็ฟางแค่นั้นเอง ก็มีอาจจะพวกค่า
อืม
ยาค่ารักษาบ้างพวกแร่ธาตุพวกอืมค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเองมันก็เป็นปกติอะเนาะ
ครับผม อืม
ค่าน้ำค่าไฟที่เรา
ครับผม
ปั๊มให้มันแค่นั้นเอง
ฤดูฝนดูแลดีไหมครับพิเศษขึ้นไหมครับหรือว่าไง
ฤดูฝนเราก็ต้องเอ่อหนึ่งช่วงนี้เอ่อแนะนำ เรื่องวัคซีนนะครับเพราะวัคซีนเนี่ยถึงรอบที่จะต้องฉีดแล้วนะครับ วัคซีนปากเท้าเปื่อยกับ lumpy skin นะครับ
อ๋อต้องฉีดได้ละ
อ่าเพราะว่าวัคซีนความจริง จริงเริ่มเริ่มเริ่มลงได้แล้วช่วงนี้นะครับ ก็จะมีทีมอาสาที่ลงไป อ่า ฉีดให้นะครับ ก็ ก็ทุก ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกพื้นที่นะครับ
ทุกพื้นที่เนาะ มีหมออาสาอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
ถ้าหมออาสานี่ส่วนมากเขาจะเก็บค่าบริการตัวละเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ก็แล้วแต่พื้นที่นะอันนั้นคือคือเป็นการช่วยเรื่องค่าน้ำมันค่าอะไรพวกเขาไม่มีเงินเดือนเนาะ
อ๋อ ครับผมแต่ว่า
เราก็ต้องเห็นใจเขาเนาะ
ครับผมแต่ว่าเขาอาสามาฉีดให้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋ออาจจะตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วว่ากันไปเนาะ
ใช่แล้วแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่เอ่อที่
บริบท
บริบทของพื้นที่คือบางทีอะเขาต้องไปจับ ไปจับวัวเองเจ้าของไม่ถนัดเนาะ
อ๋อ
ทีก็ต้องไปจับไปบังบังคับวัวมันมีความเสี่ยงเยอะ
ความเสี่ยงนะ อ่าอ่าใช่ครับอืมไม่ใช่จะบอกว่าหมอวัวอยู่ดีๆนะ
อืม เออไม่ใช่ว่าอยู่อยู่เดินไปให้ฉีดเหมือนคนนี่นะอันนั้นมันต้องบังคับต้องนี่ครับต้องมีความเสี่ยงของเขา
<laughs> โอโอเคครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม